สวัสดีค่ะพี่อาทิตย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณมนต์แล้วก็สวัสดีแฟนๆทันหุ้นทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างอ่ะดิฉันขอเปิดดูเล็กน้อยตืดตืดตืดเป็นยังไงบ้างคะอ่ะก็ยังเปิดบวกได้นะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม จุดนะตอนนี้ที่ดิฉันเห็นอยู่นะคะพี่อาทิตย์
ครับผม
ค่ะ
ก็ภาพตลาดหุ้นวันนี้ก็
ค่ะ
ในเชิงของโมเมนตัมเนี่ยผมยังมองภาพยังเป็นบวกต่อนะนะครับยังเป็นบวกต่อเนื่องจากเมื่อวาน
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมูลค่าการซื้อขายมันต่ำมาก สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับนักลงทุนหลายท่านก็อาจจะกลัว
ใช่ค่ะ อืม
เอ๊ะว่ามัน มันขึ้นมาตั้งเก้าจุดอะแต่มูลค่าการซื้อขายมัน
ค่ะ
สองหมื่นเก้าพัน อะมันจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
ผมยังมองภาพเป็นบวกอยู่นะ มูลค่าการซื้อขายมันต่ำก็จริง แต่ถ้าเรามองว่ามันคือแรงซื้อทั้งหมดอะนะครับ มันก็ยังมันก็ยังดูดูดีอยู่
ค่ะ
นะครับนั้นวันนี้ ซึ่งเป็น Talk of the Town เมื่อกี้ผมก็นั่งฟังคุณมนต์พูดอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็คือในเรื่องของจีนเปิดประเทศ
ค่ะ
นะครับ เป็น Talk of the Town อยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับ มันก็น่าจะเอื้อนะครับให้หลายๆกลุ่มหลายๆ sector เนี่ยนะครับได้ประโยชน์แล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อ
ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันสอดคล้องกับตลาดหุ้นในภูมิภาคนะ
อืม
ซึ่งเปิดมาวันนี้เองเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังคงปรับตัวขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมองภาพว่าขึ้นต่อครับ โดยให้แนวต้านด้านบนอยู่ที่ หนึ่งหกสามห้า ซึ่งก็เป็นโซนไฮเดิมของเขา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แนวรับด้านล่างอยู่ที่ หนึ่งหกสองศูนย์ ซึ่งเป็นแนว แนวรับเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันพอดีครับผม
อืมค่ะอันนี้กรอบเนี่ย เรียบอ่าไม่เหลือเวลาไม่กี่วันของช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรอบของ SET เนี่ยมันมันมันน่าจะอยู่ในช่วงไหนบ้างคะประเมินได้ไหมคะพี่อาทิตย์
อีกสามวันข้างหน้าถูกไหมฮะ
ใช่ มันน่าจะปิดอ่ะ
<laughs> อีกสามวันข้างหน้าเนี่ยก็ยังมองแนวต้านด้านบนอยู่ที่หนึ่งหกห้าศูนย์อยู่นะ
ค่ะ
คือยังมองภาพเป็นบวกอะพูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้นะครับโทนหรือว่ากระแสของหน้าหุ้น สมมติว่าเราดูหน้าหุ้นในตลาดเนี่ยจะเห็นว่ามันมี
ค่ะ
มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันต่างจากก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เราจะมีแค่ค้าปลีกกับท่องเที่ยว
ค่ะ
แต่ตอนนี้พอจีนมันมีการเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยมันทำให้หน้าหุ้นเนี่ยมันมีมาให้เราเลือกเยอะขึ้น
อืม
มีทั้งแถวหนึ่งแถวสองแถวสามอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นดูจากโมเมนตัมตรงนี้ ยังพอที่จะทำให้ดัชนีเนี่ย ไต่ระดับขึ้นได้เรื่อยๆครับคุณมนต์ครับ
อืมค่ะ
ก็ยังมีโอกาสนะที่ SET จะไปที่ หนึ่งหกห้าศูนย์ ซึ่งเป็น high เดิมของของเดือนก่อนหน้า ยังมีลุ้นครับ ยังมองภาพเป็นเป็นบวกอยู่
อืม
หรืออาจจะเป็นแรงซื้อในเรื่องของ Windows Dressing อาจจะเป็นแรงซื้อในเรื่องของ
อ่า
เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ
ค่ะ
แล้วก็บางคนมองข้ามไปปีหน้าแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
January Effect
อืม
ถูกไหมคือถ้าเราดูสถิติย้อนหลังเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเกิดนะฮะย้อนหลัง สิบ ปีนะ
ค่ะ
นะครับ ก็คือถ้าเราย้อนหลังกันไป สิบ ปีเนี่ยนะเดือนมกราคมเนี่ยจะให้ผลตอบแทนเป็นบวก เจ็ด ปี แล้วก็มีแค่ สาม ปีเท่านั้นที่ติดลบ แล้วเวลาเราจะเล่น January Effect เนี่ยถามว่าเราจะซื้อสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองหรือสัปดาห์ที่สามหรือซื้อไปทั้งปีทั้งเดือนเลยเดือนมกราคมเนี่ยสถิติมันบอกนะ
ค่ะ
ว่าคนที่ซื้อในสัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สองจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกเยอะกว่าถือทั้งเดือนนะ
อืม ค่ะ
อ่านั่นหมายความว่าถ้าเรามองว่า January Effect มันมีจริงๆมันก็ควรต้องซื้อตั้งแต่ตอนนี้ถูกไหม
อืม
อ่ามันก็ต้องซื้อตั้งแต่ตอนนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลย สอดคล้องกันว่าอ่ะภาพเนี่ยยังคงเป็นโมเมนตัมบวกนั้นหนึ่งหกห้าศูนย์ก็ยังมีลุ้นครับคุณมนต์ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยเราถ้าถ้ามองไปถึงปีหน้าอย่างเงี้ยเราจะมีหุ้นตัวไหนกลุ่มไหนที่ยังน่าสนใจบ้างล่ะคะ
ธีมหลักเลยนะธีมหลัก
ค่ะ
core theme ในช่วงนี้ที่เราเชียร์กันมาตลอดเดือนสองเดือนที่ผ่านมาผมว่ายังไม่เปลี่ยนนะ
ค่ะ
ก็คือค้าปลีกกับท่องเที่ยว
อืม
นะท่องเที่ยวนี่คือมาหนึ่งก่อนเลย นะครับยิ่งวันนี้ได้ข่าวในเรื่องของจีนเปิดประเทศอีกก็ยิ่งมาใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากสองกลุ่มนี้ก็จะมีกลุ่มอสังหา
ค่ะ
นะครับอสังหาเนี่ยต้องบอกว่าโดยสถิตินะครับไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับมักจะให้ผลตอบแทน outperform ตลาดมากที่สุด
ค่ะ
ครับเหตุผลว่ากลุ่มอสังหาเนี่ยผลประกอบการ คิว สี่ คือ High Season คือ กำไรสุทธิจะสูงที่สุดเลยในไตรมาสที่สี่ สองก็คือ ในเรื่องของเงินปันผลกลุ่มอสังหาริมทรัพย์จะเป็นกลุ่มที่จ่ายปันผลสูงมากครับคุณมนต์นะครับเฉลี่ยก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และบางตัวเนี่ยจ่ายแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสองเหตุผลนะที่ทำให้หุ้นในกลุ่มอสังหา มักจะให้ผลตอบแทนดีสุดในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง
ค่ะ
หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้า
ค่ะ
โรงไฟฟ้าอาจจะต้องเน้นที่ เอส พี พี นะ
อ่าได้ค่ะ
นะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าเขาจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการปรับขึ้นค่า เอฟ ที ขณะที่ค่าราคาก๊าซราคาถ่านหินในตลาดโลกเริ่มปรับตัวลงเพราะฉะนั้น หากเราจะมองภาพของกลุ่มโรงไฟฟ้าที่เป็น เอส พี พี ก็คือ บี กริม นะครับ จี พี เอส ซี แล้วก็ กัลฟ์ เนี่ย
อือฮึ
จะบอกว่าผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วก็ว่าได้
ค่ะ
นะครับผมมองภาพประมาณสักสี่กลุ่มนี้ก่อนนะครับสำหรับภาพปีหน้าด้วยที่ต่อเนื่องมายังปีหน้านะครับ
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นก็จะมีหุ้นรายตัวนะที่ที่งบดีๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมเลือกมาให้สองตัวด้วย นะครับ
ค่ะ
เป็นตัว top pick นะฮะแต่ว่าถ้ามองภาพไปยังปีหน้าด้วยผมมองสี่กลุ่มนะครับท่องเที่ยวค้าปลีกโรงไฟฟ้าแล้วก็อสังหา
ค่ะ อสังหา ค่ะแล้วอย่างหุ้นที่พี่อาทิตย์นำมาหรือว่าแนะนำสองตัวล่ะคะมีหุ้นอะไรบ้างคะ
โอเคถ้าเป็นวันนี้เลยเนี่ยนะครับเลือกเป็น
ค่ะ
Advance ให้นะครับคือ Advance เนี่ยผมเล่นในเรื่องของธีมว่าเป็นเป้าในการทำ Windows Dressing
อ่าค่ะ
นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคาหุ้น Advance เนี่ยลงมาตลอด นะครับ Year to date ลบไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปัจจัยพื้นฐานของ Advance นี่ไม่ได้เปลี่ยนนะนะครับปันผลก็ยังสูงอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากองทุนเขาจะทำดันราคาเพื่อทำให้
ค่ะ
เอ็น เอ วี ของเขาเนี่ยนะปิดไตรมาสมันดีขึ้นเนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
Advance นี่คือเป้าสำคัญที่ที่น่าสนใจในการเข้าลงทุน
อืม
นะครับ
แล้วมันมีปัจจัย พื้นฐานที่มันจะสนับสนุนให้ Advance เนี่ยในอนาคตยังยังมีปัจจัยที่อะไรบ้างคะที่จะสนับสนุนเขา
โอเคนะครับถ้าในมองในแง่ของการสนับสนุนนะเอาเอาจีนเปิดเมืองก่อนก็ได้นะสมมติว่าจีนเปิดเมืองตอนนี้เขาให้คนเข้าไปในประเทศก่อนถูกไหมฮะเดี๋ยวอนาคตเขาก็จะปล่อยคนออกมาต่างประเทศเพราะฉะนั้นไอ้ซิมมือถือต่างๆเนี่ย
ค่ะ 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 อืม
เป็นไงฮะ
โอ้
demand ก็จะมาเอาง่ายๆแค่นี้ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ demand มันก็จะมานะครับสองเนี่ยในเรื่องของการควบรวมกิจการนะครับที่มีประเด็นกันมาประมาณเกือบหนึ่งปีเนี่ยผมว่าปีหน้าเนี่ยจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ซึ่งมันน่าจะออกไปในโทนบวกคือสามารถควบรวมกิจการกันได้ไม่ว่าจะเป็น True กับ ดี แท็ก นะครับ True กับ
อืม
ดี แท็ก ควบรวมกันได้เป็นไงครับการแข่งขันก็จะลดลง
ค่ะ
ในส่วนของ Advance เองก็ไม่ใช่เล่นนะครับ Advance ก็ไปซื้อพวก Jazz Jazz East พวกนี้
ค่ะ
อ่ะถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้รายได้ในส่วนที่เป็น เน็ตบ้าน ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง นะครับสำหรับตัว Advance นะครับต้องบอกว่าในเชิงพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับขณะที่ราคาหุ้นลงมา
ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year to date เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นผลในเชิงของ sentiment เป็นหลัก นะครับเพราะว่าไปเก็งในเรื่องของ ดี แท็ก กับ True ควบรวมกันก่อนหน้าถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะครับราคาก็ไหลๆรูดลงมานะครับแต่ตอนนี้นะครับราคาตรงนี้มันก็สะท้อนไปหมดละนะครับผมก็เลยมองว่าการลดลงมาตรงนี้เป็นโอกาสในการเข้าซื้อ
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่คือในเชิงพื้นฐานนะ
ค่ะพี่อาทิตย์จะแชร์แชร์กราฟได้ไหมคะหรือยังไง
อ๋อโอเคโอเคลืมไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับโทษทีนะครับ
ค่ะ
อ่ะนะครับ ไปไหมฮะ
อ่ะมาแล้วค่ะ Advance อ่า
อ่า Advance นะครับถ้าดูในเชิงของกราฟนะ
ค่ะ
จุดแนวรับนะครับเอา safe safe หน่อยก็คือแนวเส้นเจ็ดสิบห้าวันก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดห้าผมว่าตั้งรับได้สำหรับ Advance
ค่ะ
นะครับโดยมีแนวต้านสำคัญนะอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับ ก็คือ อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับเป็นแนวต้านสำคัญเลยนะครับคือก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
Advance เนี่ยหลุดเส้นสองร้อยวันลงมาเนี่ยนะครับยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้เลย
ค่ะ
นะครับยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้เลยเพราะฉะนั้นรอบนี้มีลุ้นที่จะขึ้นไป test หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดอีกรอบหนึ่งครับคุณมนครับ
ค่ะ อ่า
แนวรับก็หนึ่งเก้าศูนย์
นอกจาก Advance ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์จุดห้าครับ
ค่ะนอกจาก Advance แล้วมีอีกหนึ่งตัวคือ
อ่าอีกตัวหนึ่งคือ บี เอ็ม คือวันนี้จะเน้นหุ้นพื้นฐานแหละ
ค่ะ
นะครับอาจจะไปไม่ได้เข้าธีม
จ้ะ
จีนเปิดประเทศแบบเต็มที่คือไม่ใช่หุ้นแถวหนึ่งแต่จะเป็นแถวสองแถวสาม
ค่ะ ค่ะ
ครับคือเอาชัวร์เน้นเอาชัวร์คือเน้นเอาพื้นฐานนะครับก็คือตัว
ค่ะ
บี เอ็ม
อืม
บี เอ็ม ถ้าจีนเปิดประเทศก็ได้เหมือนกันถูกไหม
ค่ะใช่
แต่มันจะเป็นแถวสองไงมันจะไม่ใช่แถวหนึ่งอย่างเช่น เอ โอ ที หรือว่าสายการบินมันเป็นแถวสองเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวมันจะเข้ามา
อ่า ค่ะ
ถูกไหมฮะตอนนี้จำนวนนักท่องเที่ยวแค่สิบล้านคนเองนะแต่
อืม
บี อี เอ็ม เนี่ย กำไรสุทธิกำลังจะทำ all time high รายไตรมาสนะ
ค่ะ
ในไตรมาสสี่นี้เลย ไตรมาสสี่ที่กำลังจะประกาศเนี่ยนะครับคาดว่ากำไรสุทธิเนี่ยน่าจะเห็นหลักเก้าร้อยล้าน
อืม ค่ะ
ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์
ค่ะ
นี่ขนาดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาแค่สิบล้านเองนะ
อืม
ปีนี้เนี่ยสิบเอ็ดล้านเองนะ
ค่ะ
คุณมนลองนึกภาพดูตอนที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแบบเต็มศักยภาพสิก่อนหน้าเกิดโควิดมันสี่สิบล้านคนนะ
เคย เคยสัมผัสก่อนแล้วมาแล้ว
เออมันคือสี่สิบล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเข้าไปถึงสี่สิบล้านคนจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ขนาดสิบล้านคนเนี่ยกำไรของ บี เอ็ม ยังทำ all time high แล้วถ้ามาอีกสามสิบล้านคนเติมเข้ามาเป็นสี่สิบเนี่ย
ค่ะ
มันจะไปขนาดไหนผมก็ยังนึกภาพไม่ออกนะผมว่ามันมันเป็นเป็นอีกหุ้นที่เป็น growth stock อ่ะ
อ่า
คือก่อนหน้านี้ทุกคนมองเป็น defensive นะแต่ผมว่าปีหน้าเนี่ยมันคือ
ค่ะ
growth อ่ะจริงๆมันเป็น growth ตั้งแต่ปีนี้แล้วแหละ
ค่ะ
คือปีนี้ปีหน้าเป็น growth stock เอาง่ายๆนะสำหรับตัว บี เอ็ม นี่ผมมองให้เห็นภาพง่ายๆให้ให้คิดตามง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
มันจะเป็นภาพประมาณอย่างนี้อันนี้แค่พื้นฐาน นะครับทีนี้ในส่วนของทางด่วน ทางด่วนเนี่ยก็มีกระแสข่าวว่าเขาจะมีการเปิดประมูลที่เขาเรียกว่ารถทางด่วนสองชั้นอ่ะ
ค่ะ
เคยได้ยินไหม double deck
จะหาแบบเด็ก
เออ double deck หรือว่าทางด่วนสองชั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนถ้ามีการเปิดประมูลเนี่ย คนที่จะได้ชนะนะผมมองฟันโชว์เลยไม่ต้องคิดถึงคนอื่น บี เอ็ม
ค่ะ
นะยังไงก็ บี เอ็ม เพราะว่าโครงสร้างเดิมเนี่ย บี เอ็ม เป็นคนทำอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเปิดประมูลเนี่ย คนที่ได้เปรียบที่สุดมันก็คือ บี เอ็ม นั่นแหละ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้รวมไว้ในประมาณการนะ นะครับซึ่งพี่บอลของเราเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ที่ที่ที่โบของเราเนี่ยนะครับประเมินว่าถ้าได้ทางด่วนสองชั้นมาด้วยเนี่ย
ค่ะ
จะเพิ่มมูลค่าเหมาะสมให้กับ บี เอ็ม เนี่ยบาทสี่สิบห้า
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่สิบเอ็ดบาท
ค่ะ
ห้าสิบ ถ้าเอาไปรวมกับบาทสี่สิบห้าเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะได้สิบสามบาทพอดี
ถ้า ค่ะ ใช่
โอ้โหนะฮะยังมีอัพไซด์อีกตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้ามีอยู่ต้องกอดถ้ายังไม่มีเนี่ยต้องซื้อ
ค่ะ อืม
นะฮะสำหรับ บี เอ็ม นะครับแนวรับก็เก้าบาทหกสิบ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเก้าบาทหกสิบแนวต้านแรกก็สิบบาท
อืม ค่ะ อืม
นะครับสิบบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้านตามพื้นฐานก็สิบเอ็ดบาทห้าสิบ
อืมค่ะ
นะฮะสำหรับ บี เอ็ม นะครับ
ค่ะ
คือถ้าเราดูแบบไกลๆหน่อยนะคุณมนต์คุณจะเห็นภาพว่ามันเป็นแบบขาขึ้นแบบสี่ห้าองศา
โอ้
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าขึ้นแบบนี้เขาเรียกว่าขึ้นเนียน ไม่มีสวิงไม่มีเขย่าให้ตกอกตกใจหุ้นแบบนี้ผมว่านั่งคุณชอบ
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะขึ้นช้านิดนึงแค่นั้นเองนะ
ค่ะ
เดี๋ยวสบายใจไง
ค่ะ
นะครับ <laughs> ผมว่าเป็นเป็นเป็นหุ้นที่ควรจะต้องมีสำหรับปีหน้าด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ อืมก็ถือว่าเป็นสองตัวหุ้นพื้นฐานเด็ดๆเลยนะ
ครับ ใช่
Advance กับ บี อี เอ็ม แล้วเมื่อกี้ที่พี่อาทิตย์บอกแล้วว่าปีหน้ายังมีหุ้นอีกหลายกลุ่มที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกนะคะอ้าวค้าปลีกก่อนอ่ะพี่แนะนำตัวไหนอ่ะดูสิอ่ะ
ถ้าค้าปลีกช่วงนี้นะถ้าเอาง่ายๆก็คือหุ้นที่เข้า
อ่ะ ค่ะ
SET ห้าสิบอ่ะ
ค่ะ
คอมเซเว่น
อ๋อ
นะครับเดี๋ยว SET ห้าสิบเนี่ยที่เขาประกาศรายชื่อไปเมื่อประมาณวัน กลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีกองทุนที่เขาลงทุนโดยอิง อิงดัชนี SET ห้าสิบเนี่ยก็จะเข้ามาซื้อ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ก่อนที่เขาจะจะเข้าเนี่ยเราต้องซื้อก่อนถูกไหมฮะเพราะว่าวันที่เขาเข้าเดี๋ยวไอ้กองทุนที่มาดักก่อนน่าจะโยนขายให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะลงเนี่ยมันจะ sell on fact ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมมองว่า
ค่ะ
ค้าปลีกอ่ะคือจริงๆเนี่ยเราก็มองภาพถ้าเอาหลักใหญ่เนี่ยถ้าไม่เอาธีมเรื่องของ SET ห้าสิบนะก็จะเป็น ซี อาร์ ซี ก็ได้
อ่าค่ะ
ซี พี โอ ก็ได้ถูกไหม ซี พี โอ ก็มีหัวเมืองตามเมืองท่องเที่ยวเยอะถูกไหมฮะ
ค่ะ
ยอดขายในช่วงช่วงที่เกิดโควิดอ่ะบางสาขาตามหัวเมืองท่องเที่ยวนี่ปิดไปเลยนะ
อืม
นะครับแต่ถ้านักท่องเที่ยวมาเปิดได้นะฮะแล้วยอดขายก็ขึ้น ซีพี
ค่ะ
โอ ก็ได้แมคโครก็ได้ผมว่าได้ทุกตัวนะ
อืม
ได้ทุกตัวแต่ถ้าเอาแบบมีธีมด้วยในช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นคอมเซเว่นนะครับ
ค่ะอ่าทางเทคนิคล่ะคะเชิงเทคนิค
คอมเซเว่นนะครับทางเทคนิคเนี่ยก็ถ้าเอา
ค่ะ
safe หน่อยนะครับก็คือแนวรับอ่าสามสิบสองบาท
ค่ะ
นะสามสิบสองบาทนะครับแนวแนวเส้นสิบวันเส้นสีขาวนะครับ
อืม
ซึ่งแนวต้านที่เขาผ่านยากช่วงนี้นะ
ค่ะ
ผ่านยากผ่านเย็นก็คือสองร้อยวันฮะ
ค่ะ
นะครับสองร้อยวันคือสามสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ตรงเนี้ย
อืม
นะครับถ้าดูจากกราฟที่ผมขึ้นมาให้เนี่ยโอ้โห ชนปั้งไม่ผ่าน
อืม ค่ะ
ชนปั้งไม่ผ่าน นะครับพยายามที่จะชนนะแต่ถ้าผ่านได้เมื่อไหร่เนี่ยมีลุ้นตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
สามสิบหกบาท
อืมค่ะ
นะครับมีลุ้นตรงนี้เลยนะฮะสามสิบหกบาทนะครับ
ค่ะ อ่ะ กลุ่มต่อไปกลุ่มท่องเที่ยวอ่ะตัวไหนเด็ดคะเอาท่องเที่ยว
ถ้าท่องเที่ยวนะถ้าท่องเที่ยวในส่วนที่ผมชอบตอนนี้ก็จะเป็นเซนเทล
อืมค่ะ
นะครับเซนเทล นะครับคือวันนี้ ถ้าเราไม่เอาเรื่องจีนนะ
ค่ะ
นะครับเอาแต่เครื่องคอรมอในประเทศบ้านเราเนี่ยผมว่าท่องเที่ยวก็ได้แล้วนะ
อืม
<laughs> ถูกไหมเพราะวันนี้ผมเชื่อว่าตัวมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าเข้าแน่ๆนะครับเข้าแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เน้นการท่องเที่ยวในประเทศจะได้ประโยชน์
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คือในประเทศมีอยู่สองเจ้าแหละคือเซนเทลกับเอราวัณ
ค่ะ
ท่านท่านไม่ชอบเซนเทลก็เอราวัณก็ได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นเซนเทลเนี่ยมันจะมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีธุรกิจอยู่สองอย่างคือโรงแรมกับอาหารแต่ถ้าเอราวัณนี่คือเรา
ค่ะ
bet ที่โรงแรมอย่างเดียว นะครับแต่ในเชิงของเซนเทลมันจะได้ในเชิงของร้านอาหาร
ค่ะ
นะครับเป็นตัวดันกำไรด้วยนะครับผมก็เลยค่อนข้างชอบในส่วนของเซนเทลนะครับ
ค่ะ
แนวรับก็ห้าสิบบาทห้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับแนวต้านแรกก็ห้าสิบสองบาทครับ
ค่ะ
คือ high เดิมมีลุ้นขึ้นไป test ได้ครับสำหรับตัวเซนเทลนะฮะตรงนี้นะฮะห้าสิบสองบาทนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะอ่ะกลุ่มอสังหาตัวไหนเด็ด <laughs> ปีหน้า
อสังหาเนี่ยจริงๆนะถ้าถ้ารับธีมจีนเปิดประเทศนะมันจะเน้นคอนโดถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็น Noble
อือฮึ
นะครับแสนสิริแล้วก็ เอส ซี Asset แต่ที่ผมชอบนะผมไม่ได้ชอบสามตัวนั้นผมชอบตัวนี้
ค่ะ
เอ พี
อ๋อค่ะ
อ่า Asian Property เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเกริ่นกันไปในช่วงต้นรายการว่ากลุ่มอสังหาเนี่ยจะจ่ายปันผล
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ว่าตัวอื่นเนี่ย
ค่ะ
เขามีนโยบายจ่ายปันผลปีละสองครั้งแต่
อืม
เอ พี เนี่ยเป็นตัวเดียวที่จ่ายปันผลครั้งเดียว
ค่ะ
นะพอจ่ายปันผลครั้งเดียวเนี่ยเขาก็จะได้รับปันผลเต็มยิวก็จะเยอะกว่าคนอื่นถ้าเราซื้อณจุดตรงนี้นะเขาจะได้ยิวเนี่ยเยอะกว่าคนอื่น
ค่ะ
ยิวเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวอื่นเนี่ยพอเขาจ่ายปันผลครึ่งปีไปแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับครึ่งปีหลังเขาจะเหลือแค่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
ค่ะ
แต่ เอ พี ได้ ห้าถึงหก
อือฮึ
นะครับแล้วถ้าไปดูในเรื่องของงบโอ้โห ดีมาก
ค่ะ
นะครับในช่วงโควิดเนี่ยงบของ เอ พี ไม่มีตกไม่มีหล่นลงไปเหมือนเจ้าอื่นเลยนะ
ค่ะ
ยังยืนได้ที่ระดับ สี่พัน ล้านนะครับหลังโควิดก็คือตั้งแต่ปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเนี่ยขึ้นไปเป็น
อืม
หกพัน ล้าน
ค่ะ
นะยังโตต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นผมค่อนข้างชอบตัว เอ พี แนวรับผมว่าตรงนี้ก็ยังได้นะ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับแต่ถ้าเอาเซฟนะแนวแนวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยอ่าเส้นสิบวันก็สิบบาทยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับสิบบาทยี่สิบถามว่าจะไปไหนสิบสองบาทครับ
อืม
เป็นแนวต้านสั้นๆนะฮะ
ค่ะ
สำหรับเอ
และ
พี
กลุ่มโรงไฟฟ้าอ่าตัวไหนที่น่าสนใจ
อ๋อ โรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้านะถ้าจะเอาแบบให้มันครบลูปครบธีมจริงผมมองไปที่ จี พี เอส ซี
ค่ะ
นะครับทำไมถึงมอง จี พี เอส ซี
ค่ะ
คือโรงไฟฟ้าที่เป็น เอส พี พี มันมีอยู่สามเจ้าหลักๆเนาะคือกัลฟ์
ค่ะ
บี กิม จี พี เอส ซี แถมด้วยโรจนะด้วยเนี่ยอยู่ในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับ
อืม ค่ะ
จี พี เอส ซี มันมีในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วย
อืมค่ะ
คือกระแสในเรื่องของแบตเตอรี่ตอนนี้มันกำลังมาไง
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาให้มันครบลูปครบธีมจริงๆเนี่ยนะครับทั้งในเรื่องของค่า
ค่ะ
เอฟ ที ที่ขึ้นถ้าในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มาก็ต้อง จี พี เอส ซี เพราะว่า กัลฟ์ ยังไม่มี
ค่ะ
เพราะว่า บี กริม ยังไม่มี
อืม
ครับ จี พี เอส ซี มีอยู่ตัวเดียวนะครับตัวนี้ก็รับได้นะ
ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ
ค่ะ
ตรงนี้ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า แนวรับนะครับต้านแรกเนี่ยก็อยู่ที่โซนไฮเดิม เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามจุดสองห้า ครับ
ค่ะ
สำหรับ จี พี เอส ซี ครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณพี่อาทิตย์มากๆเลยนะคะขอให้พี่อาทิตย์ฝากนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวส่งท้ายอวยพรให้กับนักลงทุนนะคะปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างไรบ้างคะพี่อาทิตย์
<laughs> ครับผม ยินดีครับปีหน้าก็ปีกระต่ายนะฮะปีกระต่ายเนาะกระต่ายทองนะฮะเราต้องพูดว่าเป็นทองนะฮะเราต้องเอาเอาสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับก็
ค่ะ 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 ค่ะ
จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะครับประสบผลสำเร็จในการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับปีนี้นิ่งๆดีกว่าตลาดต่างประเทศตลาดต่างประเทศลงแรงของเรานิ่งๆลบไปนิดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาปีหน้าปีหน้าเนี่ยไทยแลนด์คือโฟกัสเลยแหละ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับน่าจะเห็นดัชนีเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นก็ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จในการลงทุนขอให้พอร์ตการลงทุนนะครับ ให้ผลตอบแทนแบบเป็นเท่าตัวเลยนะทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับปีหน้าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่อาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ